นางยุพิน คำวิโสค่ะ เป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนา ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น การที่เฮาได้มาเฮ็ดแปลงเนี่ย ตอนแรกอะ พื้นที่นี่เป็นพื้นที่นา เฮ็ดแต่นากินอย่างเดียวค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหญ้า หญ้าขนมันจะแฮง ทีนี้ก็มีโครงการของกระทรวงเกษตรนะคะ เป็นแปลงของกระทรวงที่เพิ่น ที่หลายๆ ฝ่ายว่าแปลงเฮาเนี่ย น่าจะเฮ็ดแปลงของโคกหนองนาได้ ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ด เฮ็ดขั้นแรกก็คือเฮ็ด 3 ไร่ค่ะ เฮ็ด 3 ไร่เนี่ย ก็มีทางหน่วยงานเพิ่นมาเฮ็ดแปลงให้ ก็มาขุดลอก มาเฮ็ดแปลง รูปแบบของแปลงโมเดลนะคะ ก็มาปรับเปลี่ยนเป็นบางส่วนที่จะมาเฮ็ดในตามใจที่เฮาที่เป็นเจ้าของเนี่ยค่ะ เฮาที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องการแบบใด เพิ่นก็ปรับเปลี่ยนให้เฮาเป็นบางส่วน แล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ เฮ็ดมานี่ก็จากการที่ได้อบรมมาเป็นบางส่วน ก็พอมีความรู้พื้นฐาน ได้มาเฮ็ดก็คือปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยนำเป็นอย่างแรก ปลูกกล้วยนำเป็นอย่างแรกนี่คือพื้นที่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่จะ 80% นี่คือเฮาจะลงกล้วยไว้เต็ม แล้วก็ปลูกพืชที่เฮาอยากปลูก อาจจะเป็นผลไม้ หรือว่าอาจจะเป็นไม้ยืนต้น ก็เฮ็ดตามโครงการ เฮ็ดตามทฤษฎีปลูกป่าห้าอย่างค่ะ แต่ว่าก็เป็นบางส่วนก็คือเฮาปลูกตามใจเจ้าของ เฮาอยากปลูกหยังเฮาก็ปลูก โดยบ่ได้จำกัดพื้นที่ว่าต้นอันนี้สิต้องไปอยู่นี่ คือจั่งต้องจัดระเบียบให้ อันนั้นบ่ได้จัดระเบียบแบบนั้น คือปลูกตามใจเจ้าของที่อยากปลูก แล้วก็มักแนวใดเฮาก็ปลูกแนวนั้นลงไป เป็นพืชสวนครัวหรือว่าเป็นไม้ใหญ่เฮาก็จะปลูกอยู่นำกันได้ แล้วก็กล้วยนี่จะนำ เพราะว่ากล้วยนี่จะเป็นสิ่งที่จะบำรุงดินให้เฮาได้ดี แล้วก็เฮาจะเอาหน่อกล้วยน่ะค่ะ ที่ขึ้นมาใหม่น่ะ มาเฮ็ดน้ำหมัก แล้วก็เอาไปบำรุงดิน จากปีแรกที่เฮ็ดมาแล้วก็กล้วยเนี่ยประสบผลสำเร็จ แล้วก็เฮาก็เอาหน่อกล้วยน่ะมาเฮ็ดจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็เอามาบำรุงดินในแปลง แล้วต้นไม้ที่เฮาปลูกเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่ 3 คือเฮาเริ่มเฮ็ดจากปี 64 เริ่มเฮ็ดจากปี 64 ปีนี้เป็นปีที่ 3 ต้นไม้ก็ใหญ่ ใหญ่หลาย ต้นบักม่วงนี่คือเป็นหน่วยแต่ปีที่ 2 ปีที่ 2 นี่ก็เริ่มเป็นติดหน่วย ว่าสิเด็ดออก แต่ว่าก็เฮาอยากเห็นว่ามันเป็นจั่งใด ก็บ่ได้เด็ดออก แต่มันก็ให้ผลดี แล้วก็รสชาติดี แล้วก็ต้นมันก็ใหญ่ ตอนนี้ก็คือจั่งภาพที่เห็นนะคะ มันก็ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ให้ผลผลิตได้ดี แล้วก็ รสชาติดีนำ เรื่องแปลงเนี่ย ดินของเราที่ก็บ่แม่นว่าจะเป็นดินที่ดี มันจะเป็นดินทาม มันจะแตก ฮอดหน้าแล้งมามันก็จะแตก หนูก็แก้ไขปัญหาด้วยการเอาเฟียงนี่ไปห่ม เอาเฟียงไปห่มต้นไม้ที่เราปลูก แล้วก็เอาปุ๋ยคอกกลบข้างบน แล้วก็น้ำหมักราดอีกเทื่อหนึ่ง ก็จะเฮ็ดให้ปรับสภาพดินคืนมาได้หลาย แล้วก็ต้นไม้ก็ให้ผลผลิตดีนะคะ ในส่วนของการเฮ็ดแปลงเนี่ย ก็จะมีการลงมาเรียนรู้ มีพี่น้องที่มักเฮ็ดแปลงนะคะ ก็ลงมาเรียนรู้นำ เราก็เอาของจากสวนเรานี่ล่ะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาล ก็ได้ปันได้แบ่งกันนะคะ แบ่งกันไปกิน แล้วสำหรับคนที่ลงมาแปลงเนี่ย หนูก็จะแบ่งปัน อยากได้หยังก็คือเอาไปปลูก เอาไปกิน หรือว่าในส่วนของที่หนูออกไปข้างนอกเนี่ย หนูจะขายที่จะเอาเงินน่ะ ส่วนที่ขายได้น่ะ มาลงในแปลง มาเป็นทุนแปลงอีกต่อไป อยากจะฝากนะคะ ฝากถึงคนที่กำลังที่คิดจะเฮ็ดนะคะ หรือว่าเฮ็ดไปแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันประสบผลสำเร็จเต็มที่ อยากให้เฮ็ดต่อค่ะ เพราะว่าการเฮ็ดแปลงเนี่ย คือหนึ่งมันเป็นความสุข ความสุขที่มันเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติโดยตรงนะคะ การที่เราเฮ็ดแปลงเนี่ย มันจะช่วยให้เราลดค่าใช้จ่ายลง เพราะว่าทุกอย่างน่ะ เราจะปลูก ปลูกแล้วก็มันก็ปลอดสาร เราก็กินได้แบบบ่ต้องไปคิดอิหยังหลาย เราสามารถเก็บจากต้น เราก็กินได้เลยจั่งซี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเราก็ลดลง แต่ซุมื้อเนี่ยหนูบ่ต้องจ่ายเงินตรงนั้น เพราะว่ามันมีทุกอย่างอยู่แปลง มีแต่จะเอาอยู่แปลงนี่ออกไปขายค่ะ มันก็จะเป็นการที่เราสร้างรายได้ด้วยตัวเราเอง ถึงมันจะเป็นเงินบ่หลายนะคะ แต่ว่ามันก็ได้ทุกมื้อ